ในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2567นี้ข้าพเจ้าขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมาอย่างท่านทั้งหลายโดยทั่วกันในรอบปีที่ล่วงแล้วมีเหตุการณ์สำคัญ เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราหลายอย่างดังที่ท่านทั้งหลายก็คงทราบกันเป็นอย่างดีแล้วเรื่องหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือได้มีการประกาศให้วันที่13บสาตุลาคมของทุกป,ปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศ มหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชปรรมนาาชพิตรเป็นวันนวมินทรมหาราชและได้มีพิธีเปิดพระบรมราชาลุสาวรีณอุทยานเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่13ตุลาคมที่ผ่านมามีประชาชนไปร่วมงานร่วมถวายราชสักการะให้ร่วมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นจำนวนมากทั้งยังมีเรื่องที่น่ายินด,ดีคือเมืองโบราณสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม นำความปราบปลื้มใจมาสู่เราทุกคนโดยทั่วนหน้ากันการที่บ้านเมืองเราดำรงมั่นคงแค่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีเป็นที่ยอมรับของนานา,นาประเทศชาติจวบจวนทุกวันนี้ก็ด้วยเราทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญความดีและมุ่งประโยชน์ของส่วนรวม มาโดยตลอดดังเช่นโครงการต่างๆที่จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนก็เป็นการทำงานร่วมกันของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนทำให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนอกจากนี้ทุกคนยังช่วยกันสืบสาร รักษาต่อยอดวัฒน,ธ,นธรรมอันดีงามของไทยโดยเต็มกำลังความสามารถด้วยเห็นได้ชัดเจนจากการจัดแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงซึ่ง ประสบความสําเร็จอย่างงดงามในปีใหม่นี้ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอให้ทุกท่านร่วมมือร่วมใจกันอย่างมั่นคงแ,แน่วแน่และหากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็เผชิญปัญหาอย่างผู้มีสติมีปัญญาและร่วมกันคิดอ่านปฏิบัติแก้ไขด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชาและด้วยความบริสุทธิ์จริงใจรวมกำลังความรู้ความสามารถของทุกคนทุกฝ่ายมาใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมทันต่อเหตุการณ์ถ้าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันได้ดังนี้ประเทศชาติของเราก็จะเจริญพัฒนาเป็นที่อยู่ที่อาศัย อันสงบร่มเย็นของเราทั้งหลายได้สืบไปขออนุภาพแห่งพระรัตนไรัรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิรจงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกทุกประการบรันรดาลให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาประสบแต่สิ่งที่พึงปรารถนาตลอดสพหน้านี้และตลอดไป สมเด็จพระประมณฑรารามาธิบดีศีสินทรามหาวชิาาลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพระชะสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำพุทธศักราช2567แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลางด้านล่างเป็นตราพระบรมพาพิไทยวปรและตราพระนามาพิไทยสอทอเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมชายาลักษ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดสูตรสาลทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงฉลองพระองค์ชุดราตรียาว ด้านหลังเป็นพระบรมสาธิลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระสาธิลักษณ์สมเด็จพระศรีพระรลินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระราชโอรสห้าพระองค์ใต้พระบรมฉายาลักษณ์พิมพ์พระประมาพิไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนามาพิไทยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่พศ2567พร้อมทั้งส่งลงพระปรมาพิไทยและพระนามาพิไทย